สวัสดีครับ จากร้าน smarttractor นะครับ นะครับ วันนี้เรามาพาชม มิตซูครับ มิตซูสิบสามแรง นะครับมิตซูสิบสามแรงเพลาเดียว นะครับ เก่านอกร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่านอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้เลย นี่ครับมิตซูสิบสามแรง ดีพันสาม ดีพันสามนี่ตามสภาพเก่า นอกมาเลยนะครับ ดูสีสันก็ มีร่องรอย ผ่านเป็นสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ดูภายนอกนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับพร้อมโรตารี่ ครับยางดีครับ ยางดีสี่เส้นใช้ได้อีกนานครับ ครับ ดูเครื่องนะครับดูเครื่อง ดูเครื่องนะครับ นี่ไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่เยิ้มไม่รั่วซึมนะครับ สวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ครับ ครับไฟติดนะครับ ครับไฟติด ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติดสองดวงนะครับ ฟังเสียงสตาร์ทนะครับ ติดง่ายครับติดง่าย ง่ายเดี๋ยว เราจะทำการล้างนะครับล้างเครื่องล้างอะไรเรียบร้อย นะครับดูครับไม่มีไอนะครับ ไอไม่มี เครื่องแน่นมากเครื่องดีมาก ครับ นี่ครับน้ำไม่ดัน เดี๋ยวล้างหม้อน้ำ ล้างเครื่องนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ความร้อนมีไฟความร้อนตรงนี้นะครับมีขึ้นนะครับ เช็คแล้วใช้ได้ปกตินะครับ หัวเผานะครับ ระบบหางยกขึ้นลงได้ปกติครับ ครับ ครับไปหาอยู่ไปใส่ตัดหญ้าได้เลยครับตัดหญ้าฉีดยานะครับเข้าร่องอ้อยได้สบาย นะครับระยะ เอ่อ ระยะระยะล้อมอสมอส เอาตลับเมตรมาวัดระยะล้อหน่อย ครับระยะล้อหลังนะครับ ระยะล้อหลัง หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรดูครับหนึ่งเมตร ระยะล้อหลังหนึ่งเมตรนะครับ ครับเข้าร่องอ้อยได้สบายดูดูโรตารี่ โรตารี่เมตรสิบหกครับ เมตรสิบหกสามารถตัดได้นะครับ ตัดข้างออกได้ครับ วัตถุโรตารี่ปั่นกลาง แต่ยกขึ้นยกยก ตัวนี้รถโรตารี่ปั่นกลางนะครับ นะครับปั่นกลาง นะครับเดี๋ยวซีลรั่วเดี๋ยวจัดการให้ครับโรตารี่ ปั่นกลางสามารถตัด ข้าง ออกได้นะครับเพื่อจะให้มันแคบขึ้น นะครับโรตารี่ปั่นกลาง โอเคนะครับโดยรวมประมาณนี้ครับติดง่ายครับเครื่องติดง่าย ครับสองสูบแรงดีครับ สองสูบสิบสามแรงมิตซูบิชิ นะครับ เดี๋ยวจะทำการล้างแล้วครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ